สวัสดีครับผู้ชมทุกคนอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Aunz Channel ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันต่อเลยนะครับจาก Monster PVE นะครับที่เป็นธาตุลมนะครับ ก็ผมดูจากคร่าวๆแล้วนะครับ Monster PVE ที่เป็นธาตุลมนี่น้อยมากเลยนะครับที่เป็น5ดาวนะ ที่ผมดูคร่าวๆนี่ มีน้อยมากๆเลยนะครับที่เป็น PVE นะสำหรับธาตุลมที่ได้มา แล้วสามารถปั้นได้เลยนะครับสำหรับมือใหม่ มีน้อยมากเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับที่เป็น PVE นะครับผมขออนุญาตข้ามตัวที่ เป็น PVP ไปเลยนะครับแล้วเราก็มาดูที่ Phoenix นะครับธาตุลม ตัวนี้นะครับจะเด่นในเรื่อง PVE มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเราสามารถเข้ามาดูนี้ได้นะ การใช้งานนะครับจะเด่นในเรื่อง Dungeon Kairos นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกทาทารัสนะครับ พวกหลุมมิตินะครับหอคอยสู่สวรรค์ ก็คือไปได้หมดทุกที่เลยนะครับผมเป็น monster PVE ที่แข็งแกร่งมากนะครับที่ช่วยให้ฟาร์มไวนะครับช่วยให้เราผ่านดัน แล้วก็แข็งแกร่งใช้ได้ยัน end game เลยนะครับ ทีมฟาร์มแบบ end game แบบ20วิ30วินะครับ น้องก็จะเก่งมากนะครับในด้านนั้น และตัวต่อไปนะครับที่ผมคิดว่าเป็น PVE ที่เราจับต้องได้เลยนั่นก็คือ Ifrit ธาตุลมนะครับ ก็น้องก็จะมีหน้าที่ทำหน้าที่แทน Ifrit ธาตุลมนะครับ น้องจะมีหน้าที่แทนฟินิกซ์ธาตุลมนะครับผม ทำหน้าที่แทนกันนะครับสำหรับผู้เล่นที่ไม่มีฟินิกซ์ธาตุลมจะสามารถใช้อีฟิต ธาตุลมแทนได้นะครับเรามาดูการใช้งานกัน นี่นะครับน้องก็จะทำหน้าที่แทน ฟินิกซ์ธาตุลมนะครับ มี skill ตีหมู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพนั้นไม่ดีเท่า ฟินิกซ์นะครับ และตัวต่อไป ที่เป็นตัวฟาร์มนั่นก็คือ ขออนุญาตดูแป๊บนึงนะครับ โทเทมลม เป็น monster ที่ ไปได้ทุกที่มากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็น PVE ก็ได้ PVP ก็ได้น้องเก่งทุกที่เลยนะครับไปได้ยัน End Game RTA ผมก็ยังใช้เลยนะครับ เป็นตัวที่เก่งมากๆแถมฟิวชั่นได้ด้วยนะครับผมทุกคนต้องมี ตัวนี้เลย โทเทมธาตุลมนะครับ และตัวต่อไปนะครับที่เป็น Monster PVE monster ธาตุลมที่เป็น PVE 5 ดาวอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวสุดท้ายแล้ว ก็จะเป็นโฮมุนคูลัสธาตุลมนะครับ น้องก็จะเก่งในเรื่องดันอีกเช่นเคยนะครับ dungeon ไคลอสนะครับ หรือว่าโกเลมนะครับ น้องก็จะเก่งในด้านนี้ด้านเดียวเลยนะครับ สามารถใช้ได้แบบทางเดียวเลยแบบเจาะทางก็คือทางเดียว ในการฟาร์ม แล้วก็ใช้ในโรงหอได้นะครับ ด่านต้นๆ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ไม่ได้นะเพราะว่าน้องเป็นตัวที่ตีเดี่ยวแรงมากๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ monster ธาตุลมที่เป็น PVE น้อยนะครับ เราจะมาดู rune น้องกันนะครับว่าน้องใส่ rune อะไรกันบ้าง ผู้ชมที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูข้อมูล monster ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่สถิติ จะเห็นว่าน้องจะใส่ rune พิฆาตแล้วก็ดาบเยอะมากนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ต้องใช้พลังโจมตีสูงมากๆนะครับผม rune ช่อง 2 นะครับ ก็จะเป็น ATK เปอร์เซ็นต์ช่อง 4 เป็น crit damage นะครับ และช่องสุดท้ายก็จะเป็น ATK เปอร์เซ็นต์นะครับผม ต่อไปนะครับ Artifact ก็จะใส่ off หลักเป็น ATK นะครับผม แล้ว off ตามคุณสมบัติรองก็จะเป็น additional damage นะครับ ATK แล้วก็เพิ่ม damage ธาตุน้ำนะครับ ก็ส่วนตามคุณสมบัติสำรองนะครับ คุณสมบัติรองก็จะเป็น skill 2 crit damage แล้วก็ crit damage เพิ่มตามสัดส่วนของ ATK นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอีฟิตธาตุลม แล้วตัวต่อไปนะครับ เราไปดูกัน ตัวอะไรวะที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้อีฟิตนะครับอีฟิตก็จะใส่ rune โทสะกระดาบนะครับ จะต้องใช้ rune ที่มี crit damage แล้วก็ ATK สูงหน่อย เพราะว่าไม่ได้มี skill ที่โดดเด่นเหมือนอีฟิตเหมือนฟินิกอีฟิตกับฟินิกนี่พูดผิดบ่อยเหลือเกิน เพราะว่าไม่ได้มี skill ที่เฉพาะตัวเหมือนฟินิกธาตุลมนะครับผม ช่อง 2 ก็จะเป็น ATK เปอร์เซ็นต์นะครับ ช่อง 4 ก็เป็น crit damage แล้วก็ช่องที่ 6 ก็จะเป็น ATK เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู Artifact นะครับ ก็จะเป็น ATK เปอร์เซ็นต์เหมือนกัน คุณสมบัติรองก็เป็นเพิ่ม damage ที่ทำใส่ธาตุน้ำนะครับ เหมือนกันใส่ น่าจะใส่ artifact เดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ rune ประเภทเดียวกัน ประมาณนี้นะครับ ส่วนโทเทมธาตุลมนะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ เพื่อนๆไปย้อนดูกันได้นะครับสำหรับตัวที่เก่งกาจตัวนี้นะครับ แล้วก็โฮมุนโคลัสนะครับ เป็นตัว damage เดียวนะครับ เป็นตัว damage เป้าเดี่ยวนะครับทำ damage แบบคล้ายๆ rune คล้ายๆกับฟินิกลมแล้วก็อีฟิตธาตุลมได้เลยนะครับ ATK เปอร์เซ็นต์ crit damage แล้วก็ ATK เปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน Artifact ก็สไตล์เดียวกันเลยนะครับผม ออฟหลัก ATK แล้วก็นี่นะครับ damage ใส่ธาตุน้ำแล้วก็ skill 2 crit damage ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็มีน้อยมากนะครับสำหรับ Monster PVE ที่เป็นธาตุลมนะครับ ส่วนมาก Monster ธาตุลมนะครับ จะเป็นตัวที่ใช้ PVP หมดเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการทำคลิป PVE สำหรับ Monster 5 ดาวนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าตัวไหนใช้ทำอะไรนะครับ ส่วนเพื่อนๆผู้เล่นใหม่นะครับที่ได้ตัว monster นอกเหนือจากที่ผมพูดไปนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนเลยนะครับ เราค่อยเอามาใช้ตอนใช้สู้คนกัน ช่วงแรกก็พยายามฟาร์ม แล้วก็ทำทีมฟาร์ม เพื่อให้ monster ของเรานะครับ มีทรัพยากรที่มากขึ้นก่อนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย